กันเพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน
อ่าเอาง่าย
บ้านหนึ่งกับบ้านฝั่งนึงเขาใส่กัน
ๆครับ
อ่า
จากสาเหตุอะไรรู้ไหม
จากเหตุไม่ไม่มีใครอยากอยู่แต่ถ้าเราหวิดแผลเล็กๆมันก็ไม่ได้ออก
อืม
มันก็เลยต้องหวิดแผลใหญ่ยกบ้านเลยใส่กันใส่กันกลางสนามบอลย้ายไปแต่ตอนนั้นไม่มีภาพผมติดบ้านผมเลยรอดมีชุดหนึ่งก็คือชุดที่ย้ายมาจากแดนอื่นมาขังแจ็คกัปตันคู่ดีผมโดนเล่นบนซอยและเขียนจดหมายมาบอกผมผมไม่อยากอยู่อยู่แล้ว
ครับ อ่าทีนี้ ครับ อืม
ผมก็กล่าวว่าวันมันเขียนมาวันพฤหัสวันศุกร์ปุ๊บผมก็คุยกับโต้งเก้าแต้มเพื่อนไปกับผมเปล่าถ้าไม่ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเองอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ไปไปกันหมดก็ไปถึงบ้านนั่นแหละ
ไปหาเขาถึงบ้านนะ
ครับผม
อ่าซึ่งเขานั่งอยู่กันบริเวณบ้านถูกไหมวันหยุดทีนี้เดินเข้าไปปึ้งประชันหน้าความที่เราเดินเข้าไปเนี่ยความตั้งใจของเราคือต้องการที่จะไปคุย
อ่า ตอนแรกจะไปคุยก่อนว่าใครเอ่อเรื่องเป็นมายังไง
อ่า
ทางทั้งที่รู้ว่าไอ้แจ็คเนี่ยมันคู่คดีผม
ครับ
เอ่อทำไม